เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดในปี 24 กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 นะครับผมตัวนี้พี่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดตัว HyperOS แล้วนะครับ พี่ขอเข้าเกมตัว ROV กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 ในการปรับสูงสุดเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้มีเกมครับผมเทอร์โบให้เราปรับตัวประสิทธิภาพของตัวเกมด้วย ถือว่าตัวนี้หายห่วงแน่นอนผมในการใช้งาน ถือว่าชอบนะผมพีชอบนะครับหมวกต่างในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้ นี่ครับ เราเปิดผมสามารถเปิดโหมดประสิทธิภาพไปที่สูงได้พี่ขอเปิดเลยครับผม นี่ครับ แบตครับตอนนี้อยู่ที่ 62% ครับ พี่ขอเข้าเกมแล้วขอปรับผมในการปรับภาพ HD พี่ปรับเป็นคำว่าสูงมากผมการแสดงผลพี่ขอปรับเป็นคำว่าสูงสุดของตัวเกมนะครับ แล้วก็ตั้งค่าสนามผมพี่ขอปรับเป็นคำว่าสูงเลยนะครับ อันนี้ผมปรับสูงสุดเลย ทุกอย่างพี่ปรับสูงสุดหมดแล้วผมหมวด soft light พี่ก็เปิดผมดูว่ากับตัวนี้จะเป็นไงบ้างครับนี่ครับ ขอปรับสูงสุดแล้วก็เข้าตัวลงแรงนะผมมาดูว่ากับเกม ROV กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 จะเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 62% นะครับ มาดูความร้อนครับ ความร้อนเดี๋ยวพี่ขอยิงบริเวณหน้าจอให้ผมความร้อน ผมยิงให้ดูเลยความร้อนครับขอเปิดก่อน ความร้อนตอนนี้อยู่ที่ 26 องศานะครับ ผมบริเวณหน้าจอนะครับ
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
กดง่ายมากครับ เป็นแท็บเล็ตที่กดง่ายจริงอันนี้ขอยืนยันเลยว่าแท็บเล็ตที่กดง่ายมาก ลื่นมาก CPU ตัวนี้ใช้ตัวชิป Snapdragon 870 นะครับ Octa Core รุ่นนี้ใส่ซิมได้ผม ตัว Xiaomi Pad ตระกูล Xiaomi ที่วางจำหน่ายของแท็บเล็ตก็คือไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ
ผู้แอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำความจริง
ทัชดีมาก ลำโพงเป็นลำโพง 4 ตัวแบบ Dolby Atmos นะครับ บอกเลยว่าลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก พี่ใช้เคสที่พี่ซื้อมาครับ เคสตัวนี้ใช้ดีมากนะครับผม ราคา100 กว่าบาทไม่ถึง2แล้วผม เดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อแท็บเล็ตแล้วก็ตัวเคสให้นะครับ เผื่อใครแบบอยากกดแบบว่าพี่ผมซื้อมาจากไหนเนาะ เพราะว่าคนถามเยอะว่าซื้อตัวนี้มาจากไหน พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ครับ มาดูครับผมว่าเป็นไงบ้างกับแท็บเล็ตราคา rate ประมาณ 10,000 นะครับ บางทีก็กดได้ราคา 8,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาทครับ มันอยู่ที่โปรโมชั่นที่เรากดณตอนนั้นครับ จริงๆตัวนี้พี่ซื้อมาประมาณ 8,000 กว่าครับ ประมาณแบบไม่เกิน 8,000 เท่าที่จำได้คือ 7,800 นี่แหละ เท่าที่จำได้ครับ แต่ราคา 8,000 ก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่าซื้อมาน่าจะโค้ดส่วนของแอปส้มครับ แอปส้มแอปฟ้าก็ลองไปดูครับผม เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้นะครับ เป็นลิงก์ของศูนย์ Thai และผมประกัน 15 เดือนนะครับ ระหว่างรอนี้พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ มาดูว่าในการอัปเดตล่าสุดจะเป็นไงบ้างกับเกม ROV ปรับสูงสุด 60 เฟรมทุกอย่างพี่ปรับเป็นสูงสุดนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
บอกเลยว่ามันลื่นนะผม มันลื่นอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 61 เฟรมครับ ให้ดูผมตัวเฟรม
ศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้คือรีวิวให้ดูเรียวๆเลย คือไม่ดีผมไม่ดีครับ frame rate ตกผมบอกว่าก็คือตกครับ ไม่มีอวยนอนครับ
ความมืดกลืนกินพวกคุณ
พี่ผมในฐานะคนรีวิวต้องรีวิวด้วยความจริงใจครับผม เห็นไหมผมว่าต้นไม้ใบหญ้าเห็นไหม นี่ครับ ถือว่ากราฟิกก็สวยงามนะ ซึ่ง Snapdragon CPU ตัวนี้ผมไว้ใจอยู่แล้วแหละ CPU ตัวนี้งานดีอยู่แล้วแหละ Snapdragon 870 เนี่ย อยู่ในแท็บเล็ตมันดีอยู่แล้วผม จัดการความร้อนดีแน่นอน โอ้เสียดายจังครับ ขอโทษทีนะครับ หู frame rate นิ่งมาก ถือว่า frame rate นิ่งเอาการเลยครับ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
โห
และไม่มีที่สิ้นสุด
แพ้ใช่ไหมสำคัญนะครับผมเราเน้นในการแบบว่าทดสอบเครื่องประดับกันเนาะ ครับ
An enemy has been defeated.
สวย
พี่ชอบต้นไม้ใบหญ้าเลยอะทำงานได้ดีมากเลยกับกราฟิก ดูครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็เคลื่อนไหวตามเรานะครับผมเห็นไหมสุดยอดไหมครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่น้ำก็เคลื่อนไหวกราฟิกตามเรา
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ถือว่าสุดยอด
ถอย ถอย นี่คือลูกศรของฉัน
โอ้โหโดนซอยโดนซอย โดนสอยแล้วครับ
Been defeated.
<laughs> ถือว่า frame rate นิ่งมาก 60 ครั้งมาอยู่ตอนนี้อ่ะ
An ally has been defeated.
ที่ไม่เก่งขออภัยด้วยนะครับ มา ตอนนี้ 3 จุดนี้จะขึ้นประจำเพราะว่าเป็น 3 จุดในการแบ่งหน้าจอนะครับ เพราะว่าเป็น HyperOS อยู่แล้วเนาะ Android 14 ครับ
เห็นและรับรู้
ลื่นมากอ่ะ frame rate นี่นิ่งมากเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ Dragon has been defeated. เจ๋งแจ๋ว ขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated.
นี่ครับ โอ้ frame rate นิ่งมาก
An enemy has been defeated.
โอ้ frame rate นิ่งมากเลยบอกเลย โอ้สุดยอดครับ frame rate จากการ
Ally has been defeated. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
พลาดครับนิดเดียวนิดเดียวพลาดเลย เสียดายมากเลยครับขออภัยด้วยครับผม เอาใหม่ผมแก้มือใหม่ครับ <laughs> สุดยอดมากเลยตัวนี้เล่นเกมอ่ะอันนี้ให้ดูแบบเรียวเลยนะครับ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
An enemy has been defeated.
ส่งออกไป
มาดูผมว่าเป็นไงบ้างอันนี้ลงแรงนะครับผมให้ดูเลยว่าการลงแรงนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม รวมตัว
Onslaught.
นี่คือลูกศรของฉัน
Your team has destroyed a tower.
ส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
ภาพดีมาก
ทะลุทะลวง
You have defeated an enemy.
โจมตีป้อมศัตรูเลย รับไปซะ
Bloodbath. Double kill.
นี่คือลูกศรของฉัน
ถือว่า frame rate คือนิ่งมากเลยครับผมบอกเลย
Legendary.
คือบรรทัดดีมากครับ หายห่วงเลยเล่นเกมตัวนี้
Enemy onslaught.
พี่ขอแนะนำในการสั่งซื้อพีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ถอย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สปีถือว่าเล่นเกม ROV ได้อย่างหายห่วงแน่นอนครับผมตัวนี้ frame rate โคตรนิ่งอ่ะ สุดยอดมาก frame rate แบบไม่อวยเลยครับ
An enemy has been defeated.
เชื่อ
เสียดายมากเลย
An enemy has been defeated.
สำหรับพี่นะผมถือว่าเป็นการเล่นเกมที่บอกเลยว่าโคตรลื่น แล้วตัวเครื่องมันน้ำหนักเบาครับ มันจับง่ายด้วย ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ
Double kill.
แล้วเสียงลำโพงเสียงดังฟังชัดมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้เปิดสูงสุดผมบอกเลยว่าเสียงลำโพงกระหึ่มมาก
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
ใครหาให้แบบเล่นเกม ROV แบบสุดๆแต่ตัวนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก
You have defeated an enemy.
รับไปซะ ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Legendary.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated
ทัดโคตรดีบอกเลยทัดดีมาก
Your tower has been destroyed.
ลูกศรของฉัน Slayer ห้ามลังเล super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย จงส่องสว่าง
Ultimate.
ทัดโคตรดีบอกเลย
ฉันเห็นและรับรู้ จงส่องสว่าง เจ็บไหมล่ะ
Legendary. Onslaught. Shut down.
รวมตัว
Has destroyed a tower. Double kill.
ทัดโคตรดีครับตัวนี้
จงส่องสว่าง
สุดยอดมากในการทัด
ฉันเห็นและรับรู้
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง ฉันเห็นแล้ว Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
รับไปซะ
Bloodbath.
จงส่องสว่าง
Ultimate.
โอ้โหทัดดีมาก frame rate นิ่งโคตร เกินไป
พลังไม่จะมีเราล้วนขึ้นอยู่กับผู้ Dark Slayer has been defeated.
โอ้
จงสูญสลาย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฉันเห็น
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
Onslaught.
ถือว่าเป็นตัวเล่นเกมที่ ROV บอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ครับ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
สบายหายห่วงแล้วแหละ
Ultimate.
ROV เล่นได้อย่างดีมากเลยอ่ะ หู frame rate 61 ตลอด ลบแบตถือว่าอึดด้วยนะครับ
Double kill.
ไม่มีผู้ชนะ แท้จริงในสงคราม
Your team has destroyed a tower.
Pad 6เล่นเกมดีมากเลยอ่ะ
Triple kill.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Dominating.
ดูครับว่า frame rate นิ่งมาก
จงส่องสว่าง
Dominating.
พวกแกไม่มีหวังสักหรอก ฉันเห็นแล้ว
Shut down. Legendary. Legendary. Legendary.
Legendary!
พวกแกไม่ผิดหวังสักหน่อย
Aced. An enemy has been defeated.
ลำโพงเสียงดีครับทัดกดโคตรดีเลย สุดยอดมากสำหรับตัวนี้ frame rate ถือว่านิ่งสุดครับ ไม่อวยครับ คือเห็นด้วยตาไม่พีจะไม่ตัดต่อตัวคลิปนี้ผมให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าตัว Xiaomi Pad 6 เล่นเกม ROV ถือว่าสุดยอดมากครับผมสำหรับการตัวนี้เล่นเกมหายห่วงครับ พี่จะขอแนะนำลิงก์ในการสั่งซื้อสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 แล้วเคสที่พีใช้งานนะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับบอกเลยว่าความร้อนจัดการดีไหมพี่ยิงขอยิงให้ดูเลยครับ ความร้อน ยิงให้ดูแล้วครับผม นี่ 28.9 ครับผมองศา แบตถือว่าอึดความร้อนจัดการดี อันนี้ไม่อวยเลยคือมันดีมากครับในการเล่นเกม ROV สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ